สวัสดีชาวราศีธนูค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วจริงๆมึงกูทำสำเร็จแล้วในปักนี้นะคะราศีธนูมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ8 ถึง 15 ปักสั้นๆ เหมือนเช่นเคยนะคะคิมมาชักคิมขอโทษด้วยนะจ๊ะเอาละค่ะราศีธนูมาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์คุณเป็นเช่นไร แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในวันที่8 ถึง 15 นี้นะคะไอดีไลน์คิมค่ะอยู่ที่บนจอเลยค่ะสำหรับดูส่วนตัวนะคะ และตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะเรื่องราวสลับกันได้ก็ไปสลับกันเอาเองจ้ามาค่ะชาวราศีธนู มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรค่ะเอาล่ะมาดูกันมาดูกัน มาชาวราศีธนู ขอดูหน่อยซิว่าเธอเจออะไรเธอหนักหน่วงหรือเปล่าราศีสุดท้ายเนี่ยฉันอยากได้พลังงานดีๆแก เอาล่ะค่ะ คุณได้สองดาบกูว่าไม่ดีแล้วล่ะ <laughs> สองดาบ King of Swords ค่ะ King of Cup ค่ะ8เหรียญค่ะ Death ค่ะ แล้วก็เป็น10ไม้เท้าตายแล้ว โดนบล็อก เลิกบล็อก แต่ยังไม่ลืมเขาไปอีก เอาล่ะค่ะ ตามนั้นเลยนะ หนักหน่วงอีกแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ เอาล่ะค่ะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีธนูซิ ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรเขาหายไปไหนแกเขาบอกเลิกแกแล้วเขาไปไหนล่ะเขาทิ้งแกค้างตึ่งเอาไว้ตรงนี้ เอาล่ะค่ะมาดูซิว่าเขาของคุณเป็นเช่นไรขอดูหน่อยค่ะ เอาล่ะ เขาได้ King of Cup ค่ะ6ดาบ The Sun ค่ะ4ไม้เท้า1ถ้วยแล้วก็เป็น The World เขาไม่มีรักใหม่อะสิ เอาล่ะค่ะทีนี้ค่ะคนชาวราศีธนูนะคะคุณน่ะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยโดนบล็อกอะนะโดนปิดกั้นแล้วเขาก็หายไปจากคุณน่ะนะคะหายไปแล้วก็ทิ้งแต่ความทรงจำเอาไว้ที่เคยทำด้วยกันแบบนั้นคุณเนี่ยแย่นะคิมต้องบอกอย่างนี้คุณแย่นะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจำแล้วอะแต่มันยังจำอยู่ทั้งที่ความสัมพันธ์มันเดทของจริงเนี่ยมันหายไปเลยอะเขาเงียบหายไปเลยคุณไม่เห็นอะไรบล็อกคุณติดต่อไม่ได้จะง้อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แบบนั้นนะฮะ คือค่อนข้างจะหนักจริงๆค่ะเพราะคิมเห็นว่าการจากไปของเขามันเป็นการที่เขาไปมีรักใหม่ เขาทิ้งคุณแล้วเขาก็ไปหาคนใหม่ง่ายๆแบบนั้นแหละง่ายๆเลยนะคะเอาล่ะเขาได้ King of Cup ค่ะ6ดาบนะคะ The Sun 4ไม้เท้า1ถ้วย The World คือ เขาไปมีความสุขของจริงอะเนาะแล้วก็ทิ้งคุณให้เศร้าอยู่คนเดียวต้องพูดคำนี้ใช้คำนี้ได้เลยเพราะคิมเห็นว่าตัวเขาเนี่ย ไปแล้วไปรับเลย The Sun นะ The Sun ไปมีความสุขไปมีรักครั้งใหม่ไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วก็อยู่ไกลจากคุณด้วยเหมือนหนีคุณไปอ่ะเหมือนหนีไปอยู่ด้วยกันอะอะไรแบบนั้นอะนะคะเท่าที่คิมเห็นณขณะนี้นะคือถ้าเกิดว่า คือคิมกำลังมองว่าคนที่โดนแฟนตัวเองหนีไปหรือบอกเลิกหรือจบไปแล้วไปมีรักครั้งใหม่มันคงจะรู้สึกแย่พอสมควรอะนึกออกปะคือเรายังไม่ไปไหนเลยมึงเฮ้ยกูยังเจ็บอยู่เลยมึงกลับมาดิมึงกลับมาเคลียร์คนก่อนเคลียร์ใจกูก่อนได้ไหมคือไม่ใช่มึงไปถึงปุ๊บมึงมีความสุขเลยแล้วสิ่งที่มึงทำให้กูมันคืออะไรคิมเห็นแค่นั้นจริงๆว่าคุณ ไม่อยากโทษตัวเองแต่คุณรู้สึกว่ามึงเริ่มใหม่ไวจังวะแบบนั้นอะ มึงเริ่มใหม่แบบมึงไม่สนอยู่ข้างหลังเลยนะกูยังเจ็บอยู่เลยอะไรแบบนั้นเท่าที่คิมเห็นคนราศีธนูเป็นอย่างนี้นะคะคือไม่อยากอ่านอะไรเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนกับไพ่ของคุณ นะเอาล่ะมา นี่คือสถานการณ์แกสถานการณ์ที่แกเจออยู่ณขณะนี้ค่ะไม่ดีคิมบอกเลยว่าไม่ดีนะอ่านไปเหนื่อยไปอ่ะนะฮะเอาล่ะมาดูใจคนชาวราศีธนูกัน ราศีสุดท้ายที่คิมคิดว่ามันจะดีนะ ไม่ดีอีกแล้ว เขาเรียกโสดรับปีใหม่เลย เขาดาวเหงาเลยมึง มา ใจของชาวราศีธนูค่ะคิมขอเจาะหน่อยสิคุณเป็นเช่นไรบ้าง เอาล่ะค่ะ จัตติกค่ะ สี่ถ้วยค่ะไอ้สี่เหรียญค่ะขอโทษทีสี่เหรียญ The Wheel of Fortune ค่ะนะคะ ในKing of Pentacles แล้วก็เป็น Queen of Cup อย่างที่บอกว่าคุณไม่มีอะไรเลยในใจคุณนอกจากการก็ยอมรับแหละว่าเขาไปแล้วอ่ะก็ยอมรับแหละแต่อย่างที่บอกว่าตัวคุณมันยังตัดไม่ได้อ่ะมันมีสี่เหรียญนะมันยังมีการอยากที่จะมองเขาอยากส่องเขาแต่ประเด็นคือส่องไม่ได้แล้วไงมึง คือเขาบล็อกแม่งทุกทางเลยแบบนั้นน่ะนะคือมันบล็อกทุกทางแล้วค่ะมันไม่เห็นอะไรอีกแล้วค่ะคุณได้แต่มโนอ่ะงานเนี้ยบอกเลยว่าคุณได้แต่มโนของจริงสามเหรียญมโนคืออย่างที่บอกว่าคุณรู้ทุกเรื่องแหละว่าเขาไปทำอะไรเขาหนีไปทำไมเขาอยู่กับใครอะไรแบบนั้นคุณรู้แหละนะคะแต่อย่างที่บอกว่า ยิ่งรู้ยิ่งเจ็บ ยิ่งรู้ยิ่งเจ็บแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีช่องทางการติดต่อ จะให้กูด่า <laughs> ให้กูด่าหรือให้กูระบายอารมณ์ของตัวเองระบายความรู้สึกหรือแม้กระทั่งยื้อให้เขากลับมามันไม่มีทางนั้นแล้วเขาบล็อกคุณของจริงแล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่าเขาบล็อกรู้สิไม่รู้ได้ไงก็ติดต่อไม่ได้ใช่ปะนะแต่อย่างที่บอกว่าใจคุณมันยังลืมไม่ได้ค่ะนะคิมเห็นว่าใกล้ๆนี้เร็วๆนี้คุณก็ยังไม่ลืมนะ Queen of Cup ขึ้นตรงนี้มันเหมือนกับคุณก็ยังนั่งคิดอยู่แหละ คิดถึงเขาอยู่แหละอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทุกเวลาด้วยซ้ำไปถ้าจะทำงานไม่ได้อยู่แล้วในใจอ่ะนะคะแต่มันทำอะไรไม่ได้ไงเนี่ยเดวิลกระเด็นมาอีกแล้วเนี่ยนะตามนั้นเลยนะคะ ตัดไม่ได้จากใจ พูดแค่คำว่าตัดไม่ได้จากใจนั่นคือทั้งหมดของคุณละในไพ่ของคุณค่ะคนชาวราศีธนูไม่รู้จะพูดตรงไหนไม่รู้จะไปอ่านแบบไหน มาดูเขากันสิทีนี้ไอ้เรื่องความสัมพันธ์ใหม่เขาคิมไม่สนใจอะนะคิมจะสนใจว่า เขาคิดยังไงกับคุณเขาหมดรักคุณจริงไหมคือที่จะดูเนี่ยไม่ใช่ตอกย้ำคนชาวราศีธนูแต่คิมกำลังจะมองให้คุณมองยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้วมันจะได้ง่ายขึ้นนึกออกใช่ไหมในการที่จะเดินออกไปนะคะเพราะฉะนั้นดูกับคิมเนี่ยเจ็บไหมเจ็บบางครั้งไพ่ออกมามันเจ็บแต่คิมไม่อยากโกหก ตามนั้นเลย เอาละ มาดูใจเขาที่มีต่อคุณสิ Hermit แม่ล่ะ1ถ้วยค่ะ9ถ้วยค่ะ7ดาบและก็เป็น The Emperor คิมมองนะ เขาอาจจะมีเหตุผลที่เขาไปอันดับแรกเลย เขาคงไม่อยากจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสามเศร้าตรงนี้หรือเขาไม่อยากจะคบใครแบบ3คนตรงนี้เขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เขาถึงได้เลือกจะไปไงแต่เขาแค่ไม่ได้เลือกคุณแค่นั้นเองนะคะ ความรักมีไหมคิมมองว่าเมื่อก่อนมันเคยมีแต่ตอนนี้มันเหี่ยวมันหมดแล้วอ่ะมันเงียบไปหมดแล้วความรักที่มีให้คุณนะถ้าเขารักคุณเขาจะเลือกคุณค่ะง่ายๆเลยนะความรักไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะถ้าเขารักคุณเขาจะเลือกคุณแต่เขาแค่ไม่ได้เลือกคุณคุณยอมรับข้อนั้นได้ก็โอเคแล้วนะคะนะตอนนี้ถามว่าใจเขาว่าคุณเป็นไงเขายินดีที่จะวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นถ้าคุณโอเคยืนได้ด้วยตัวเองแล้วเขาก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนเพื่อนให้คุยกันได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้แต่คงจะไม่ได้กลับมาคุยกันอะไรแบบนั้นนะเพราะคิมมองว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชอบอีกคนนึงมากกว่า นะ ชอบอีกคนนึงมากกว่าแล้วก็ อยากจะลงหลักปักฐานกับอีกคนนึงมากกว่าเนี่ยคิมเวลาคิมพูดคิมอ่านไพ่คิมก็ไม่อยากจะอ่านแบบนี้แต่มันเป็นแบบนั้นนะคะอยากให้คุณเขาเรียกว่าตื่นซะชาวราศีธนูมึงตื่นแล้วมึงก็แต่งตัวสวยออกไปหาแฟนใหม่ซะแบบนั้นนะคะอย่าอยู่ตรงนี้เลยเข้าใจว่ามันทำยาก ในการจะลืมใครสักคนหนึ่งคนเราไม่ใช่รูปภาพถูกปะมันมีเนื้อมีหนังมันเคยมี story ร่วมกันแบบนั้นนะคะก็เป็นอะไรที่ลืมยากแต่เขาก็หวังว่าคุณวันหนึ่งคุณจะทำใจได้วันหนึ่งคุณจะโอเคกว่านี้นะคะการไปของเขาคิดมองว่ามันมีความสุขในจังหวะหนึ่งที่ไป คือได้อะไรที่ตัวเองเลือกมันก็มีความสุขแต่อย่างที่บอกว่าเขาจะหันมามองคุณบ้างไหมมีอยู่แล้วค่ะนะคะมีอยู่แล้วที่คิดถึงคุณอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นคิดถึงเป็นอารมณ์ของการเป็นห่วงมากกว่าว่าคุณจะเป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะคะชาวราศีธนูมึงก็บอกไปเลยมึงจะเป็นห่วงกูทำไมถ้ามึงเป็นห่วงกูมึงก็ไม่ต้องไปเสใช่ปะล่ะแบบนั้นนะเอาล่ะทีนี้ค่ะมาดูว่า8 ถึง 15นี้ค่ะชาวราศีธนู คิมจะดูว่าคุณจะเป็นยังไงต่อไปอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไหม มาดูซิ ดูแล้วทอนหลอกนะดูแล้วก็เป็น guideline ก็พอนะคะยิ่งไพ่ไม่ดีคิมก็ไม่อยากให้คุณมานั่งจดจ่อจะจ่อดูอะถ้าไม่ไหวปิดไปเลยค่ะไม่โกรธนะคะ เอาละมา อย่างที่บอกว่าถ้ามันเลิกก็เลิกเจ็บก็เจ็บไม่กลับก็คือไม่กลับอ่ะนะคิมไม่ชอบเลี้ยงไข้ใครทั้งนั้นอ่ะนะ ตามนั้นละจ้ะมา8 ถึง 15จ้ะ3ดาบไปอีกที่พาย The World Temperance 10ถ้วยแล้วก็เป็น Chariot ไม่มีการกลับมาของคุณและเขาอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่มันกลับมาคือข่าวที่คนอื่นนำมาบอกคุณ นะ คนอื่นแม่งเสือกไปรู้ไปเห็นมาอีกมาเล่าให้คุณฟังอีกแล้วคุณก็เจ็บอีกยิ่งรู้ยิ่งเจ็บไปอีกข่าวจากทางไกลอ่ะนึกออกปะ คือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่อีพวกคาบข่าวนี่ก็ตัวดีนะคะคือมึงดูคนที่รับฟังข่าวด้วยหาว่าเขาไหวไหมนะคะคือคิมไม่เข้าใจว่าบางทีแบบเข้าใจว่าไปได้ยินมาก็อยากจะเล่าให้ฟังแต่มึงดูเขาเรียกว่ามึงดูสภาพคนฟังนิดนึงนะคะคืออย่างที่บอกคุณจะไปได้ยินว่าเขามีความสุขดีมันก็อยู่กับผัวมันมึงก็อยู่กับเมียมันมึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่า กูจะได้ยินทำไมวะกูรู้อยู่แล้วแต่ยิ่งได้ยินสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วก็ตามเหอะมันจะยิ่งเจ็บเข้าไปอีกอะนะคุณจะยังไม่ลืมเขาค่ะคนชาวราศีธนูนะคะแล้วก็ไม่มีการกลับมาของเขายิ่งจะมีแต่ห่างห่างห่างกันไปเรื่อยห่างไม่ว่าแม่งได้ยินข่าวจากทางไกลมาอีกคือแบบมึงจะบอกทำไมวะแค่นั้นแหละค่ะนะคะคนชาวราศีธนูคิมสงสารคุณนะคิมไม่อยากอ่านเยอะนะคะตามนั้นเลยค่ะมาดูพี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำคุณกัน ถ้ามันมีเสียงกุกกักกุกกักตรงไมค์เนี่ยขอโทษทีนะเพราะว่าที่คีบคิมมันเสียนะ เอาละค่ะมาคนชาวราศีธนู มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรให้คุณดีกว่าค่ะขอแนะนำดีๆก็แล้วกันจะทำให้ราศีธนูเขาเดินไปข้างหน้าได้นะ ไม่ใช่จะเจ็บตายอยู่ตรงนี้นะเจ็บแบบเขาเรียกว่าเจ็บข้ามปีมีส่วนเลยมีสิทธิ์เลยล่ะเจ็บข้ามปีบอกได้เลยเพราะไพ่คุณรุนแรงมากในเรื่องของความรู้สึกนะ เอาละมาคนชาวราศีธนูค่ะขอดูหน่อยซิว่ามันจะยังไง พี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำอะไรคุณ เอาละค่ะพี่เอ็นเจี๊ยบบอกว่า อาฮะ8ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้าค่ะ5ไม้เท้าค่ะ10ถ้วยและเป็น Judgment เขาบอกว่าทั้งหมดมันเป็นเวรกรรม คิดสักแค่ว่ามันเป็นเวรกรรมที่คุณไปทำเขาหรืออะไรก็ได้คิดให้มันเป็นเรื่องของเรื่องบวกและตอนนี้มันหมดเวรหมดกรรมไปแล้วนะคะสิ่งที่มันเป็นอยู่คือความรู้สึกที่มันหลังจากกรรมมันหมดแค่นั้นเอง ทุกอย่างเนี่ยเขาต้องการให้คุณมองกระจกหรือมั้งนะลองไปมองกระจกซิว่าไอตอนที่ตัวเองแย่เนี่ยมันโทรมแค่ไหน มันทุเรศแค่ไหนนึกออกปะ มันจะได้ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อแล้วก้าวไปข้างหน้าต่อเข้าใจมันทำยากแต่คุณต้องรักตัวเองอันดับแรกแล้วมองทุกอย่างให้มันเป็นเวรกรรมถ้าคนเป็นพุทธนะมองทุกอย่างให้เป็นเวรกรรมให้หมดนะคะมันจะได้จบง่ายๆแบบนั้นนะอย่าคิดอะไรเยอะอย่าคิดอะไรซับซ้อนเพราะทุกอย่างที่มันซับซ้อนมากขึ้นเมื่อคุณคิดทบไปอีก step ทบไปอีก step มันคือความซับซ้อนแล้วมันเป็นความเจ็บปวดที่คุณไม่ลืมนะคะคุณไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะเดินไปข้างหน้าหาใครใหม่ๆหาคนคุยใหม่นะคะจะคุยแก้เหงาก็ช่างแม่งเหอะนะคะดีกว่าให้คุณอยู่ตรงนี้จมอยู่ตรงนี้นะคิมเขาเรียกอะไรคิมไม่ enjoy ด้วยนะคิมรู้อะบอกได้เลยจ้ะตามนั้นเลยนะคะมา พักเรื่องดราม่า พักเรื่องดราม่าจ้ะมาดูคนโสดมีคนคุยนะ มาดูคนโสดที่มีคนคุยค่ะชาวราศีธนูเขาเรียกว่าโสดแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันพี่หนูก็ยังถือว่าโสดอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่แฟนกันอะอะไรแบบนั้นอะนะ มา ใบแรกค่ะ3เหรียญค่ะ3เหรียญ6ไม้เท้าค่ะ4เหรียญค่ะ Knight of Cup แล้วก็เป็น King of Pentacles เอ๊ะคนโสดมีคนคุยเนี่ยคิมมองว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะไปคุยกับคนในที่ทำงานอะนะคนในที่ทำงานคนที่เหมือนหยอดกันมึงประเด็นคือเหมือนหยอดกันอะในที่ทำงานอะแบบนั้นแล้วคุณดันแบบชอบเขาจริงๆอะเหมือนโดนจับเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอะนะคะเพราะว่าคิมเห็นว่าตัวคุณเนี่ยได้แค่คุยกับเขาแล้วก็สุดท้ายแล้วคุณตกหลุมอะเหมือนกับแบบว่าคุยกับคนคนนึงแล้วแบบพอคุยกับเขาบ่อยๆเข้าเพื่อนร่วมงานก็แซวอะนึกออกไหมพอแซวเสร็จทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าคุณไปสนใจเขาจริงๆจังๆขึ้นมาแต่ความสัมพันธ์คุณน่ะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนดีมากไม่แปลกถ้าคุณจะชอบเขานะคะหรือว่าคุณจะคุยกับเขาแบบนั้นแต่ความสัมพันธ์คิมมองว่าเขาไม่รู้หรือเปล่า ว่าคุณรู้สึกอะไรอะแบบนั้นอะนะ ตามนั้นเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly มากค่ะนะคะมีคนคุยกับเขาเยอะแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่คุยกันน่ะนะคะแต่อย่างที่บอกว่าคิมไม่เห็นอะไรเลยนะคิมไม่เห็นความรู้สึกของเขาหรืออะไรเลยคิมเห็นแค่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในองค์กรหรืออะไรก็ตามนะตามนั้นเลยนะ หรือในกลุ่มในก้อนอะไรสักอย่างประมาณนั้นมาดู8ถึง15ซิ8ถึง15ค่ะคุณได้10เหรียญค่ะ Hangman ค่ะนะคะ Page of Cup ค่ะนะคะ4ถ้วยแล้วก็ Page of Wands อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีคุณก็ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่าการได้พูดคุยกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนมีแต่สิ่งดีๆที่ให้เขาหยิบยื่นให้เขาได้รู้สึกยิ้มคุณยิ้มเวลาเห็นเขามีความสุขแล้วคุณโอเคแบบนั้นเหมือนคุณไม่ได้หวังอะไรค่ะนะคะ8ถึง15นี้ค่ะอย่างที่บอก Hangman เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้หวังความสัมพันธ์จากเขาหรอกคุณแค่รู้สึกว่าอยากคุยกับเขา อยากให้เขารู้ความในใจทีละนิดทีละนิดเผื่อมันวันหนึ่งมันอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นความรักก็ได้แต่อย่างที่บอกคุณไม่ได้หวังไกลไม่ได้หวังสูงขนาดนั้นแค่คุยทุกวันอะไรทุกวันคุณก็มีความสุขแล้วค่ะคนชาวราศีธนูอันนี้คือคนที่มีคนคุยไม่รู้ว่าคนคุยเนี่ยคือแบบเขาเรียกคนคุยหรือเปล่าอ่ะนะแต่คิดมองว่าเป็นคนคุยแล้วกันเพราะว่าคุณก็มีจุดโฟกัสนะเนาะแบบนั้นนะคะเอาละค่ะมาดูคนโสดสนิทแล้วกันจ้ะ มาดูคนโสดสนิทชาวราศีธนูค่ะมาดูว่า อยู่ได้ยังไงไม่เหงาตายแล้วหรอ มาดูค่ะว่าคนโสดสนิทคุณเหงาไหมคุณเป็นยังไงบ้างชีวิตของคุณขอดูหน่อยซิขอซับอีกหน่อยนะจ๊ะกลัวไม่แตกจ้ะ เอาละค่ะคนโสดสนิทคุณได้9ถ้วยค่ะคุณได้4ถ้วยค่ะ4ดาบค่ะ9เหรียญแล้วก็เป็น3เหรียญ เขาบอกว่าคนโสดสนิทเนี่ยตัวคุณเนี่ยมีคนเข้ามาไหมมีค่ะนะมีจริงๆแต่ว่า ไม่ถูกสเปคว่ะ ไม่ถูกสเปคอะไม่อยากไปต่อเพราะว่ารู้สึกเลยว่าถ้าไปต่อก็ไม่ถูกสเปคอยู่ดีอะอยู่คนเดียวดีกว่าแบบเนี้ยคุยอะคุยได้อยู่แล้วแต่ไม่เอาอะคือมันไม่ใช่ก็คือคนมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นค่ะไม่เลือกไหมคิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนเลือกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่คุณแค่รู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกก็ไม่อยากคุยอะแบบนั้นค่ะนะคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรอกคุณเปิดอยู่นะแต่คุณแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่อยากสานสัมพันธ์กับใครแบบเผื่อเลือกอะไม่เอาแบบนั้นค่ะคุณอยู่คนเดียวดีกว่าแบบนี้ค่ะดูเหมือนความรักเนี่ยมันจะไม่ได้สำคัญกับคุณหรอกแต่ถามว่ามีเอาไหมก็เอาแต่ถ้ามีแล้วไม่ดีแล้วจะทำไงก็ไม่เอาไงก็แค่นั้นเองนะคะคนชาวราศีธนูนะเอาล่ะมาดู8 ถึง 15ซิมันจะเป็นยังไงต่อไป8 ถึง 15ค่ะคุณได้ Chariot ค่ะ King of Swords ค่ะ2ถ้วยนะคะ2ถ้วยมา High Priestess นะคะแล้วก็เป็น5เหรียญเอาละค่ะคิมจะบอกว่าหากคนคุณชอบต่างชาติคุณจะได้ต่างชาตินะคะอาจจะมีต่างชาติมาเตาะคุณมาเจาะคุณทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนึงคิมต้องบอกว่าแค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองเพราะคุณอย่างที่บอกว่าคุณไม่รู้คุณจะหวังกับเขาได้ไหมอะไรที่มันเกิดขึ้นระยะทางมันไกลหรืออะไรก็ตามนะหากคุณไม่ชอบต่างชาติค่ะมันจะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณแต่ดันเป็นคนที่เข้ามาคุยแล้วงงๆอ่ะมึงเหมือนไม่พูดอะไรเหมือนมันไม่ได้บอกอะไรเหมือนเข้ามาคุยทักเฉยๆอ่ะแล้วมึงต้องการอะไรคุณก็ไม่รู้เหมือนกันแบบนั้นคุณก็รอสัญญาณจากเขาว่าเขาจะเอายังไงแต่คุณคุยกับเขาไหมคุณคุยกันนะคะอย่างน้อยก็คนโสดสนิทคะมันจะมีคนคุยกับคุณนะคะ8 ถึง 15นี้นะมันก็เป็นอะไรที่ถามว่าดีไหมไม่รู้ว่าดีไหมหรอกแต่เอาเป็นว่าคุณก็ยังดีกว่าคุณนั่งเบื่อๆเซ็งๆอยู่บ้านกันแล้วกันนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวราศีธนูเลยค่ะนะคะหมดแล้วจากครบแล้วค่ะสำหรับการดูดวงนะคะในปักนี้นะจ๊ะปักแบบเละเทะมากเลยนะเอาละค่ะไปเจอกันใหม่นะคะในธาตุนะจ๊ะในปักหน้าวันนี้คิมไปก่อนค่ะชาวราศีธนูไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย